นี่ค่ะผู้ชม หลายขันเฮามา
ต้องเป็นแก้ว
ก่อนจักสองมือนี่ ได้ไปตะกร้าพุ่นละ เก็บลูกเก็บได้บ่ อันนี้เอาไว้นี่โปยให้เกิดไหม
ปีหน้าเขาจะได้มาเก็บอีก
บ่ปีหน้าแล้วลูกเนี่ยประมาณเกี่ยวเขาเนี่ยฝนตกเนี่ยก็มาอีกได้แล้วนี่เกิดเอง
เดือนหน้าเขาจะได้มา เก็บอีก
สวัสดีค่ะผู้ชม สู่ผู้สู่คน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง สวนศรีนาไม้ผลวิถีเกษตรกร มื้อนี้สิพามาหาอยู่หากิน พามาผู้ชมมาเที่ยวป่า บ่ฮู้ว่า
น้านี่มัน
สิได้อีหยังแหน่บ่ฮู้ว่าคันพ่อเฮ็ดก็สิ หาเฮ็ด คันพ่ออาหารชั้นสูงก็สิเอา อาหารชั้นสูงก็คือ ดักแด้ดอยนั่นแหละค่ะ ผู้ชมมาตามรุ่นกันว่ามื้อนี้สิได้อีหยังแหน่ สิพาไปหาอยู่หากินเด้อค่ะ
แม่กูเจอเห็ดแดง
ครับ ไหนบ่ดอ หลายดอกบ่ลูกน้องเกียร์พอหรอ อ๋อนี่ มันออกจังสิเห็ดแดง เห็ดแดงใหญ่เดี๋ยวบักหลาเอามีดเด้อลูกเด้อ
เช่น
อ่ะอันนี้ต้นหมากเขาจี้ตัวนี้ บักหลาจะดึงอย่าดึง เดี๋ยวแม่จะสอน บ่ใจ โอ้ จังสี่ลูกนี่ อ่ะนี่อ่ะเดี๋ยวแม่อันนี้ให้นี่
นี่นะตีนนี่แบบนี้ แบบตีก็ต้องออกกัน ก็นี่
อันนั้นผมปาดตีนมาน้ำลูกมาปาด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 ไว้น้ำ ปาดปาดนี่นี่แม่จะสอนแม่จะสอน
อ๋อหูแล้วครับ
มานี่มานี่มานี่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  ปาดให้มันเหี่ยไว้นี่อ้าว
ครับ
นั่นนั่นนั่นผมจะเหยียบนะนั่นเฮ็ดแดงหน่อยนี่เห็นบ่
เห็นครับ
นี่นี่เอามืออ่ะนี่ นี่อ่ะเดี๋ยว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 อ้าวปาดนี่มันเกิดไว้เด้อเด้อเดี๋ยวนะอ่ะ ใส่ตะกร้าลูก
สองดอก
แม่ปอดลองเคลียร์มันนั่น
สามดอกแล้วครับ
อ่ะพ่ออีกสองดอกมาเรื่องนี้เอามีดมาน้ำเด้อลูกเด้อ
นี่
นี่ทั้งนี้อีก หลายอยู่บนหัว นี่ทั้งนี้อีกเอามีดมาเร็วผมเร็ว
ครับครับไปแล้วครับ
นี่ เจออยู่บนลูก
มันต้องออกก็ไม่
มาเอามีดมาเร็ว มาเดี๋ยวแม่จะจิ้มให้แม่จะจิ้มให้
แป๊บเดียวก็เจอ
แป๊บเดียวก็เจอเลย
แป๊บเดียวก็เจอแล้ว
เห็ดบ้านเฮาน่ะมันหลาย เฮียไว้นี่ เก็บใส่ตะกร้าลูก เดี๋ยวไปหาอีก
แม่ครับ ผมเจอเห็ดแดง
พ่อดอกน้อยติ พ่อจีมันติ
ครับ
เอาเลยครับ
ต้นนั้น
ตะกร้ามาใส่แล้วลูกเร็ว ดอกกำลังงามๆ นี่ อ่ะ มันหลุดแล้วลูกตีนมันน่ะ ไป บ่
มันหลุดแล้ว
อ่ะ มันหลุดแล้ว ไป ใส่ตะกร้า
ไปต่อ แม่ครับ ผมเจอเห็ดนาแล เห็ดนาหมู
ครับ
ปาดตีนมันก่อนนะแม่
เอามีดมา เอา เดี๋ยว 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 แม่ให้ไหน เดี๋ยวบักหลามันจะบ่ได้หมดนะ อย่าดึง อย่าดึงลูก อย่าดึง อย่าดึง นี่ จีมัน ดอกกำลัง อ้าว อ่ะ
นี่
ไป ใส่อีก
ปาดตีนมันก่อน
ครับ
ปาดตีน ปาดตีน
ปาดให้เขาเลิกหลายลูก
นี่ครับ
ไป มาพี่ ใส่อีก
นี่ครับ นี่
อ่ะ เอาเลยลูก ปาด ปาดเบาๆ
นี่
เอาใส่ตะกร้า ใส่เบาๆ
นี่ เห็ดเรียบร้อย
เอา คุ้มใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ ใจ
ครับ
ตะกร้า ตะกร้าร่ม
เห็ดแดง
เห็ดแดง เห็ดแดงน้อย
ครับ เห็ดแดงน้อย สามเลยครับ
กำลังงามๆ
มาสามคนก็เจอสามอัน
นี่ อ่ะ ปาดตีนไว้ สี่ เวลาจะปาดเขาเลิกหลาย ก็ต้องปาดเขาเลิกนะ
นี่ดอกนี่
เคลียร์เบิ่ง มันมีหลายอยู่นะ เคลียร์เบิ่งหม่องทางนี้เนาะ
อยากได้มันปัวแม่
อ๋อ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้เห็ด
มา ผมปาดครับ
นี่เขาเอิ้นเห็ดข้าวแป้ง
เห็ดข้าวแป้ง
บ่ บ่ล่ะ บ่ต้องปาดลูก บ่ปาด บ่ปาด
มันขาว
มันขาวเลย ไปทางไหนอีก ผู้ชม
อย่าไปเหยียบนะเห็ดหยังวะนี่
มัน คันเฮาพากันเคลียร์มัน
เห็ดเมากันนี่บ่แม่นบ่นี่
คันเฮาพากันเคลียร์มัน
เห็ดหยังวะ
เดี๋ยว
มันก็ได้อยู่จ้ะ
แม่ มันเป็น เห็ดหยังครับเนี่ย
ได้อยู่ลูก ได้อยู่ กินได้อยู่ เห็ดสาหาง
เห็ดสาหางแล้ว เจอเห็ดสาหางแล้ว
นี่นี่ฟุ้มฟุ้มฟุ้ม เห็นบ่ลูก
ไหนมีดแม่ไหนมีด
เออ มาล้างแมวมีดไปถิ่มเหียกะอัน
เออแมน
นั่นนี่เด้ลูกมีด บ่ได้ถิ่มนะ
คือลืมแฮ
ผมเห็ดเบาๆนะลูก
นี่ครับได้แล้ว
เนี่ยนี่มานี่นี่แม่ปาดเอามาเอามา
เฮ็ดหยังล่ะแม่
ให้ผู้ชมเห็น เอามานี่มันแดดส่องลูก ไหนมานี่ อันนี้เขาเอิ่นว่า เห็ดนาแหละ
อ่ะปาดเต็มอันนี้ปาดเต็ม
นี่ปาดตีนน้ำนี่คุ้มนี่
นี่
เห็ดแดงก็มี
มาครับเดี๋ยวผมปาดตีนให้
อ่ะทางไหน
เอามาปาดตีนให้
ปาดอ่ะนี่นะลูกนะนี่นี่หา ไหนก่อนตะกี้ที่เคลียร์ไว้
พุ่นพุ่นนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
นี่มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วผู้ชม
มันจะเข้าหน้าหนาว
มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วมันสิออก
เห็ดเยอะแน่ครับ
ออกห่างๆจ้ะแต่กับพ่ออีกหลายอยู่ คันเฮามันเคลียร์หา
แม่
มันก็สิเจอเรื่อย
แม่ผมเจอเห็ดฟ้าห่างอีกสองดอก
ๆครับ ของภูมิเจอ เห็ดสาห้างอีก สองดอกอ่ะปากลาไม่ต้องปาดเยอะลูก เชิญเอาแต่มองดินออก
นี่ครับ
ผู้ชมบัดนี้ น้องภูมิกับ พอ มาเจอ หมูเห็ดแดง ไหนภูมิ ตะกี้แม่เห็นอยู่นี่ นี่เป็นเห็ดหยัง หมูเห็ดแดง นี่เห็ดแดงใหญ่ เห็ดแดงอ่ะ
มามา
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้ผมเนี่ย
เห็ดแดงใหญ่
โอ้โหเห็ดแดง
เห็ดแดงใหญ่อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่จีทายให้ผู้ชมเบิ่งเด้อเห็ดแดงใหญ่ แล้วอีก เห็ดแดงหมูเห็ดแดงใหญ่ หมูใหญ่เติบอยู่ผู้ชม บ่มีผู้ใดมาเห็น ดอกใหญ่บานหมดเลย แต่ก็ยังเหลือให้เฮาได้อยู่จ้ะ ยังเหลือได้อยู่จ้ะ นี่
นี่ครับ
มันเกิดให้มันเกิดอยู่หมองนี้ โวยไว้คือเก่าอันนี้ก็ให้เกิดอยู่หมองนี้ ได้อีกเอาเคลียร์เคลียร์เบิ่งคักๆเนาะ
มาต้องเพ่มาต้องเพ่
เคลียร์เบิ่งคักๆแล้วพอมึง มันอยู่ทางใต้นี่นะ
หมูนี่หมูพุ่น
เอาดอกนี้ได้อยู่ผม มานี่มานี่
นี่
มานี่มานี่เดี๋ยวแม่เคลียร์เองแม่เคลียร์ นี่ค่ะผู้ชมบ่มีผู้ใดมาเห็น ดอกไอ้หมูเห็ดแดง อันนี้ได้บ่นี่อ่ะพอได้ครึ่งหนึง เอาปาตีนนะได้แม่สีทายให้ผู้ชมเบิ่งนี่ ว่าพ่อ หลายอยู่ นี่ นี่ นี่อีก นี่ เอาเดี๋ยวแม่สิงัดไว้นี่นะ สิจิ้มไว้นี่นะ ภูมิจะเหยียบนะลูก นี่นะ
อะไรนะ มัน
มันเฒ่า บ่มีผู้ใดบ่มาพ้อมัน คันมาสองมื้อก่อนนั่น สิได้หมดค่ะผู้ชม แล้วก็สร้างมันเนาะ ให้มันเกิดใหม่เนาะ มันเกิดใหม่
มื้อนี้ก็เจ็บเด้อ
เบิ่งหน้าหนาวนี่
มาแล้ว
คันฝนตก คันฝนตกบางปีมันก็ออกมาอีกเด้อค่ะผู้ชม ก็ได้กินแกงเห็ดอีกอยู่ นี่ โอ้ คันมา พากันมาก่อนสองมื้อนั่น นี่ แต่มันก็ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่จ้ะ นี่ เบิ่งดู เป็นหมู่ใหญ่ เป็นหมู่ใหญ่ค่ะผู้ชม เห็นบ่ เห็ดเมืองเหนือนี่สิหลาย สิออกหลายค่ะ อันนี้มันกลางเดือน กลางเดือนกันยาแล้วเนาะ สิออกพรรษาแล้ว แล้วก็ยังออกอีกหลาย บ่ได้มาหาสองมื้อนั่น พากันแซะหญ้าบักทั่วอยู่ คันกระสั่นสิทัน สั้นดอกมัน ดอกน้อยมันอยู่จ้ะ นี่ดอก จีมันดอกจูมันกะ ยังได้หลายอยู่ มื้อนี้สิได้แกง แกงใหญ่อยู่จ้ะ เดี๋ยว
วันนี้แกงใหญ่ครับ
แกงใหญ่ครับน้องภูมิว่า แล้วก็หลาย เป็นหมู่ใหญ่หลายค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ผู้ชม เป็นดงเลยก็ว่าได้ นี่ พอภูมิกะเคลียร์ไปเรื่อยๆ ก็พ้อเรื่อยๆ เออ
แม่ครับ มาเคลียร์ตรงนี้
บัดนี้เฮารู้จักดงเห็ดแดงแล้วล่ะ ว่าอยู่หม่องใด ทางนี้อีก ภูมิเหยียบนะลูกเนี่ย เห็นบ่ บัดนี้เฮาฮู้แล้วว่าดงเห็ดแดงอยู่ไส ดงเห็ดแดงอยู่ไส ดงเห็ดมันปูอยู่ไส นี่มันเกิดใหม่ปีหน้ากะมาใหม่ มาเจอดงเห็ดแดง นี่ค่ะผู้ชม หลาย คันเฮามาก่อนจักสองมื้อนี่ ได้ไปตะกร้าพุ้นล่ะ เก็บลูกเก็บได้บ่ อันนี้เอาไว้นี่ โอ้ย ให้เกิดใหม่
ปีหน้าเขาจะได้มาเก็บอีก
บ่ปีหน้าแล้วลูก เนี่ย ประมาณเกี่ยวข้าวเนี่ย ฝนตกเนี่ยก็มาอีกได้แล้วนี่
เดือนหน้า เกิดเอง เขาจะได้มาเก็บอีก พูดกันนะ
ครับ
เลยนะ แม่ครับ ผมเจอเห็ดละโงกแล้ว
อ่ะ ไป นั่น ไปเอา เร็ว
ได้ดอกมือมัน
ได้ดอกมือมัน เดี๋ยวปอเคลียร์หา อ่ะ เอามีดจิ้มลูก
นี่
ดอกกำลังงามๆ เออ เบาๆ ลูก เบาๆ เบาๆ หาโมมันเด้อ หาไข่มัน จูมมัน จีมัน ได้บ่นี่ สอง หนึ่งดอก เอา ดึง ดอกหนึ่ง
น้ำกินน้ำเด้อ
ได้อยู่ แล้วก็เห็ด เห็ดหน้าหมู คนเหนือเขาเอิ้นเห็ด คนเหนือเขาเอิ้นเห็ดหน้าหนังผู้ชม คนอีสานเอิ้นเห็ดหน้าหมู เห็ดหมหมู ได้อยู่ เดี๋ยวเขาเบาดอกนี่ ฮะ ผมเอาบ่ อ่ะ นี่แม่สิจิ้ม แล้วก็ปาดตีนทีหลังเนาะ
สิกลับไปทางไฮ่ลุงหมานปะ
ถ่ายไปให้ผู้ชมเบิ่ง อ่ะ ดอกนี่ก็กำลัง ดอกนี่กำลังงาม ดอกนั่น บ่ได้แล้ว บางดอกมันกะงามๆ อยู่ผู้ชมเห็นบ่ คันเฮามันเคลียร์ มันก็ได้อีกหลายอยู่
แม่ครับ ผมเจอหมู่เพื่อนของเห็ดแดงนะครับ
เจอหมู่ของเห็ดแดง อ่ะ มาเก็บบาดนี่ เดี๋ยว แม่สิจิ้มออกให้ หลายดอกบ่ อ้าว พ้อหมู่เห็ดแดงอีกแล้ว กำลังสิกลับบ้าน อ้าว หมู่เห็ดแดง เอาเจอ นี่ ดอกหนึ่ง เอากี่ดอกแล้ว สาม อ้าว ได้อีก นี่ นี่ยังแข็งอยู่ได้อยู่ นี่ได้บ่ อ้าว นี่ เอา พ้อหลายบ่ลูก
เบิ่ง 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 นี่ มูนอยู่นี่
พ้อหลายอยู่ผู้ชม อย่าว่าเด้อว่ามันบ่ออก พ้อหลายอยู่ ดอกกำลังงามก็มีอยู่ นี่จูมมัน จีมัน ค่ะ มื้อนี้มากับครอบครัว พากันมาหาเห็ด ได้บ่หลายจ้ะผู้ชม ได้เคิ่งตะกร้า มีเห็ดหลายอย่างอยู่ มันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว อีกบ่กี่มื้อนี่ ก็เลยได้บ่หลาย พากันมาช้าโพด 2 มื้อก่อนไปตัดหญ้านาอยู่ มื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว พุ้น เดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตาม ให้เป็นกำลังใจ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า